โอ้ฝันต้นกล้วยไปต้มจิ้มพริกก่อนนะ เพราะว่ามันแซ่บ โอ้ โอ้ยเนาะ ฝันต้นกล้วยไปตำไปต้มจิ้มพริกปลาทูก่อนนะเพราะว่ามันแซ่บแต่ว่า ลองเอาไปต้มเบิ้งกันนะ ต้มจิ้มพริกเพราะว่ามันแซ่บ จิ้มพริกปลาทูเพราะว่าหยวกกล้วย ต้มเปื่อยๆกินคือสิแซ่บนะเพราะว่าต้มมันแซ่บบ่ลองเบิ่งเด้อ เออ แซ่บคือเขาว่าบ่ เออ กินพริกปลาทูเขาว่ามันแซ่บแท้ลองเบิ่งกันนะ อู้ เอาแต่แกนมัน แซ่บแซ่บเขาว่าสั้นดู จิ้มพริกปลาทูมันแม่นบ่พิสูจน์เบิ่งก่อนนะอย่าให้ใครตัวได้ เออ เอ้ย แซ่บคือเขาว่าบ่ อย่าให้คนมาตัวได้ เออนี่เอาแต่แกนมัน เดี๋ยวไปต้ม จิ้มพริก เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยใบมัน คิดเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะ เอาใบใหญ่เอาใบใหญ่ๆเอ้ย ใบใหญ่ๆเนี่ย โอ้ คิดเห็นสมัยแต่ก่อนแต่เด็กน้อยเนาะ โอ้ย แต่เด็กน้อยนะเป็นเด็กน้อยทำปี เบิ้งเดี๋ยวนี้มันจะทำเป็นบ่เป่าดังบ่ ทำปีใบ ใบตอง ปี ปุ๊บรูใหญ่เอาไหมวะ แต่เด็กน้อยก็นั่งเล่นปีที่ละเบิ้งทำเป็นบ่ ทำปีก็น่า ปี แต่ตอนเด็กน้อยชอบเล่นอย่างซี่แหละเนาะ โอ้ดังวะโอ้ยเป่ายังดังคือแต่ก่อนอยู่เนาะ โอ้ย เป่าอีกดู เอาคือบ่ดังเอาไหมเอาไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ย
เออทำอะไรยาย
โอ้ ยตกใจเบิด
อืมทำอะไรล่ะ
โอ้ยกำลังเป่าปีนี่นี่กำลังจะมาตัดอันนี้ไปต้มจิ้มพริกปลาทู
โอ้ เล่นพอปานเด็กน้อยแท้
มา มาบ่บอกบ่กล่าวเลยตกใจเบิดโอ้ย
เออ เล่นบ่พอปานเด็กน้อยเว้ย
โอ้ย ก็แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยเล่นอย่างซี่แหละนี่เป่าปีมายังให้ซุ้มให้เสียงเลยตกใจเบิด
อืม เป่าให้มันเข้าจังหวะนะแม่เว้ย
โอ้ย เป่าเป็นยังวะ
อืม
มันบ่แม่นดนตรีไหมโอ้
เป่าปีมวยพุ่นดอกเว้ย
เพราะบ่บาดนี้ <laughs> เอาเป็นด้วยเอาไหมเอาไหม
พอแล้วยายเดี๋ยวสิเป็นลมลมออกหลาย <chuckles> <chuckles>